น้องมดอยากถามพระอาจารย์ว่ายังไงครับเชิญครับ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ผมมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องกรรมครับพระอาจารย์
โอ้
กรรมเก่านี่มีจริงไหมครับแล้วก็กรรมเก่ามีผลกระทบต่อชีวิตเราในปัจจุบันไหมครับ
เออใช่กรรมเก่าได้ยินบ่อยครับพระอาจารย์
เจริญพรตอบได้เลยลูกว่าเรามีกรรมเป็นของตนเอง กรรมพันธุมีกรรมเป็นเผ่ากันเผ่าพันธุ์กรรมโยนิมีกรรมเป็นกำเนิดอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ลูก ที่หนูมีดี ได้ทุกวันนี้เกิดมาใต้พระบรมโพธิสมภารบรมจักรีวงศ์ ในสยามประเทศ หนูมีบุญแล้ว และหนูเกิดมาพบพระพุทธศาสนาหนูก็มีบุญแล้วลูกอันนี้คือกรรมเก่าที่หนูทำไว้ กุศลเก่าที่หนูทำไว้ กรรมนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นกรรมที่ชั่วหนูทำแล้วได้มาเกิดนั่งข้างพี่ ONUMA ไม่ใช่นะแต่เป็นกรรมดีลูกเราจะไปบอกว่ากรรมนี้เป็นกรรมชั่วอย่างเดียวนะกรรมมันมีสองทางกรรมดำกับกรรมขาวคือกรรมดีกับกรรมชั่วนั่นแหละแต่หนูทำกรรมดีหนูเลยมาออกอากาศวันนี้ได้เนี่ยถ้าไม่มีบุญหนูไม่ได้ออกอากาศคนไม่รู้จักทั่วโลกหรอกลูก
อ่า
แต่เพราะกรรมดีไว้แต่ปางก่อนที่หนูทำไว้เลยทำไม่มาออกอากาศวันนี้ได้นี่คือหนูต้องเชื่อว่ากรรมดีนะและชีวิตหนูเนี่ยถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเอาสมมุติว่าทำไมว่าวันนี้อยู่ดีๆมันมัวหมองทำไมอยู่ดีๆรู้สึกว่าวันนี้จิตมันเศร้า
อืม
มันไม่มีเหตุผลเลยนะลูกมันเป็นอะไรก็ไม่รู้วันนี้ รู้สึกว่าวิตกเกิดขึ้นรู้สึกเหมือนว่าจะมีภัยเกิดขึ้น
อืม
อันนี้เนี่ยเซนส์สัมผัสกรรมเก่ามันมาแล้ว กรรมเก่าดังนั้นเราก็ใช้เซนส์ใช้ปัญญาที่เกิดปัจจุบันเราจะไม่ประมาทวันนี้เราจะทำชีวิตอย่างมีสติอย่างไม่ประมาท
อืม
นะดังนั้นถามว่า กรรมในปัจจุบันเนี่ยบางคนเกิดมาขาด้วนขาเป๋ เพราะกรรมเก่าเขาเคยทำอะไรไว้ บางคนทำไมเกิดมาอายุสั้นเพราะเขาเคยฆ่าสัตว์หรือเปล่า
อืม
ทำไมบางคนเกิดมาปากแหว่งหูหนวกเพราะไปทำกรรมไว้เก่าใช่กรรมทั้งนั้นลูก ถ้าไม่มีกรรมมันไม่เป็นปฏิสารโนนะมันจะไม่อาศัยซึ่งกันและกันแต่เพราะมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเนี่ยยังกรรมังกริสามิทำกรรมใดไว้ ใช่ไหม ตสะก็เลยภวิสามิจักได้รับผลของกรรมนั้นนี่ไงลูก นี่คือชัดเจนมากดังนั้นหนูจงเชื่อเถิดว่าทำวันนี้แล้วทำดีวันนี้แล้วหนูจะได้ดีเพราะกรรมดีหนูทำแต่ถ้าหนูทำความชั่วไว้กรรมในวันหน้าหนูก็จะได้ชั่ว
อืม อืม อืม
ดังนั้นจงเชื่อเรื่องกรรมว่าวันนี้เราดีแล้วเจริญแล้วก้าวหน้าแล้วมีพ่อมีแม่ทรัพย์สมบัติมีได้เรียนการศึกษาสูงๆเนี่ยคือกรรมเก่าทำไว้ดีเราก็สานกรรมใหม่ให้มันดีต่อไปและลูกจะได้เป็นยอดของคนลูก
เจ้าค่ะ
นะ
สาธุนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ